สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมวันนี้ก็มีโกศลมาแนะนำให้ลูกค้าเช่นเคยครับ วันนี้จะมาแนะนำกันในกระถาง สิบเอ็ด นิ้วครับผมราคาเพียง ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะฮะลูกค้ารับกระถางอ่าสองกระถางขึ้นไปนะครับผมก็จะเหลือเพียงราคา ห้าร้อย บาทนะครับผมลูกค้าไหนสนใจติดต่อก็สามารถอ่าติดต่อเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับ เริ่มจากต้นแรกกันเลย ครับก่อนจะเข้าสู่กระถาง อ่าสิบเอ็ด นิ้วนะครับผมก็มีกระถาง แปด นิ้วมาแนะนำให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าอัญมณีครับผมต้นนี้ความพิเศษคือได้ไปทั้งหมดสองช่อด้วยกันในหนึ่งต้นนะครับผมได้สองต้นด้วยกันเลยในหนึ่งกระถางครับผมเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับโตขึ้นไปรับรองเป็นพุ่มแน่นอนครับลูกค้าท่านสนใจอัญมณีต้นนี้ราคาเพียงสามร้อยเก้าสิบ บาทครับผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับลูกค้าท่านสนใจรับติดต่อเข้ามาได้เลยครับทรงของน้องนี่สวยมากๆเลยครับผมอัญมณีนะฮะสามร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งจัดส่งฟรีได้ไปสองต้นด้วยกันในหนึ่งกระถางนะครับผม เริ่มจากกระถางแรกกันเลยครับกระถาง สิบเอ็ด นิ้วครับผมต้นนี้มีชื่อว่ารวยทันใจนะครับผมรวยทันใจในกระถาง สิบเอ็ด นิ้วครับราคาเพียง ห้าร้อยห้าสิบ บาทสองกระถางนะฮะจะเหลือเพียงราคา ห้าร้อย บาทนะฮะลูกค้าท่านสนใจรับติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมฟอร์มใหญ่ฟอร์มสวยแล้วก็สีดีมากๆครับผมนะต้นนี้นะฮะรวยทันใจ ห้าร้อยห้าสิบ บาทครับผมจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าแสงโสมนะครับผมต้นใหญ่จุใจมากๆเลยครับลูกค้าท่านไหนสนใจรับแสงโสมต้นนี้ราคาเพียง ห้าร้อยห้าสิบ บาทครับผมต้นใหญ่มากๆสามารถไปตั้งโชว์ได้เลยครับผมต้นนี้นะครับ แสงโสมนะครับห้าร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีหาดใหญ่นะครับมาในกระถาง สิบเอ็ด นิ้วครับผมต้นใหญ่ไซส์อลังการมากๆครับผมสีสันงดงามครับผมนะฮะต้นนี้นะครับเศรษฐีหาดใหญ่ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทสวยมากๆลูกค้าไหนสนใจรับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับผมนะฮะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าหลักชัยนะครับผมหลักชัยต้นนี้ก็ราคาเพียง ห้าร้อยห้าสิบ บาทครับผมสีของน้องก็เริ่มที่จะมาแล้วนะครับลูกค้าไหนสนใจรับติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมหลักชัยเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่กัดสีได้สวยมากๆครับผมนะต้นนี้ ห้าร้อยห้าสิบ บาทหลักชัยนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าพันเศรษฐีนะครับผมต้นใหญ่มากๆนะฮะฟอร์มใหญ่ฟอร์มสวยมากครับผมพันเศรษฐีต้นนี้ราคาเพียง ห้าร้อยห้าสิบ บาทครับผมต้นใหญ่ทีเดียวเลยแล้วก็ฟอร์มสวยมากนะครับห้าร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม ต้นต่อไปกันเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าเทพรักษานะครับผมเทพรักษาสีสันก็จะประมาณนี้เลยนะฮะกัดสีได้สวยมากนะครับผมเทพรักษานะแต่ต้นนี้ก็เริ่มสีก็เริ่มที่ที่จะมาเริ่มที่จะกัดให้เห็นแล้วนะครับผมลูกค้าไหนสนใจรับเทพรักษาต้นนี้ครับราคาห้าร้อยห้าสิบบาทฟอร์มพุ่มแบบนี้เลยนะครับต้นใหญ่มากๆครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับผม ต้นต่อไปกันเลยครับผมนะฮะต้นนี้นะฮะมีชื่อว่าบ่อทองนะครับลูกค้าท่านที่ชอบชื่นชอบบ่อทองนะครับวันนี้ผมก็นำไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วมาฝากนะครับผมต้นใหญ่จุใจฟอร์มสวยมากๆครับผมบ่อทองต้นนี้ราคาเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทครับผมลูกค้าท่านสนใจรับติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง ครับไลน์เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง ครับผมต้นนี้บ่อทองนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าสีบุษรินนะครับผมสีบุษรินต้นนี้ต้นใหญ่มากๆครับผมช่อเยอะมากๆครับผมสีบุษรินต้นนี้ราคาเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทครับผมสีสันสวยมากๆเลยครับลูกค้าไหนสนใจรับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ต้นต่อไปนะครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าตัวเงินนะครับผมตัวเงินต้นนี้นะฮะสีสันสวยจรัสมากๆครับผมต้นนี้สีสันงดงามมากเลยทีเดียวครับผมตัวเงินต้นนี้ราคาเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทครับผมจัดส่งฟรีครับสวยมากๆครับผมตัวเงินนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับผมนะฮะต้นนี้ต้นใหญ่มากๆมีชื่อว่าพรหมลิขิตนะครับผมพรหมลิขิตต้นนี้ราคาเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับลูกค้าท่านสนใจรับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับรับคู่ก็จะเหลือเพียงราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมลูกค้าสนใจรับพรหมลิขิตต้นนี้ครับห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีไปตั้งหน้าบ้านกันได้เลยนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่ารวยไม่หยุดนะครับผมชื่อมงคลมากๆรวยไม่หยุดต้นนี้ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทครับผมสีสันสวยมากๆครับผมรวยไม่หยุดลูกค้าท่านไหนชื่นชอบนะฮะกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับก็รับไปได้เลยนะครับผมต้นใหญ่มากๆฟอร์มสวยสีดีมากๆเลยครับผม ต้นต่อไปกันเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าฉลองชัยนะครับผมฉลองชัยต้นนี้ต้นใหญ่มากๆฟอร์มสวยมากครับผมราคาเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับฉลองชัยลูกค้าท่านไหนสนใจรับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าแดงมงคลนะครับผมแดงมงคลต้นนี้ก็ต้นใหญ่จุใจเลยทีเดียวครับผมราคาเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับลูกค้าไหนสนใจรับติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมแดงมงคลนะฮะ ต้นต่อไปกันเลยครับต้นนี้นะครับผมมีชื่อว่าเพชรอำนาจนะครับผมเพชรอำนาจต้นนี้ต้นใหญ่มากๆครับลูกค้าท่านไหนสนใจรับติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมเพชรอำนาจต้นนี้ครับราคาเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทสีสันสวยมากๆครับผมกับขนาดฟอร์มที่ใหญ่มากเลยครับผมเพชรอำนาจห้าร้อยห้าสิบบาทนะฮะจัดส่งฟรีกันไปเลยครับ ต้นต่อไปกันเลยครับนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าตรีชดานะครับผมตรีชดาครับลูกค้าเนี่ยสนใจกำลังมองหาตรีชดาในกระถางสิบเอ็ดนิ้วครับผมสีสันก็จะประมาณนี้เลยนะฮะสีของน้องก็เริ่มที่จะมาแล้วนะครับราคาห้าร้อยห้าสิบบาทครับผมตรีชดาครับสีก็เริ่มที่จะใกล้ออกเต็มที่แล้วนะครับผมลูกค้าเนี่ยสนใจรับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าแสงอาทิตย์นะครับผมแสงอาทิตย์ต้นนี้นะฮะต้นใหญ่มากๆฟอร์มใหญ่นะฟอร์มพุ่มเลยทีเดียวครับผมนะต้นนี้นะครับแสงอาทิตย์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะฮะราคาเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทครับผมจัดส่งฟรีลูกค้าเนี่ยสนใจรับทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับต้นนี้สวยมากๆเลยครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมแสงอาทิตย์นะครับ นี้ก็มาแนะนำต้นไม้กระถางสิบเอ็ดนิ้วถึงตรงนี้นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจรับไม้สายพันธุ์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง ไลน์เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง ครับผมวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ